ขยับมารับบอลครับ สารัช สนธิสวัสดิ์ เลือกเปิดมาอ้าวลูกนี้เล่นก่อนครับเล่นก่อนครับเข้าไม่เข้าเดี๋ยวว่าเช็คกันอีกทีหนึ่งยศกรล็อกเข้ามายศกรรอจังหวะไหลกลับมาแต่งไม่ดีแล้วได้ซัดลูกนี้เอ้าเข้าครับ
โอ้ โห
โอ้แต่ว่านี่ครับรอจังหวะอยู่ครับคือยิงเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คกันนะครับ
นี่น่าจะย้อนไปไกลหน่อยเพราะว่ายศกรครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับโอ้โห เดี๋ยวได้เช็คอยู่แล้วครับ ดูจังหวะเปิดมาแล้ว อู้เดี๋ยวต้องเช็คนะครับตัวมีศศลักษณ์ตัวสุดท้ายครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องดูว่าถ้าตีเส้นเป็นยังไงครับ
แล้วดูจังหวะเก็บบอล โอ้โหจะลงมานี่ โอ้โหได้เรื่องเหมือนกันนะครับยศกรเนี่ย จังหวะออกตัว ในการเอาชนะกับดักล้ำหน้ากับดักล้ำหน้าของทางบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยครับ
อ้าวแบบนี้ไม่ล้ำนะครับ
อยู่ ไม่ล้ำครับโอ้โหศศลักษณ์ตัวสุดท้ายครับ โอ้10 คนของทางชลบุรีกำลังจะได้ประตูตีเสมอแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหดันมาสูงครับหลังลายเกมรับเปิดพื้นที่เยอะมากครับเกือบครึ่งสนามครับ
ครับ โอ้โหห้อยตัวสุดท้ายคือศศลักษณ์ครับแล้วดูยศกรครับ เด็ก 18-19 ส่งบอลนักเรียนจัดเล่นอย่างเทพนะครับ ดูแล้วเนี่ยครับโอ้ฝั่งของบุรีรัมย์ ก็เหมือนว่าเนี่ย ไม่
นี่ครับ
เนี่ยครับ
ได้ประตูตีเสมอครับคือ้แนวรับอาจ
โอ
จะประมาทนิดนึงนะครับคือจริงๆเล่นให้สุดถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่ค่อยขยับกันครับแล้วชลบุรีพุ่งเข้าไปเล่นจนจบครับ
ใช่ครับ เกมรับไม่เล่นกันต่อเนื่องครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นชานรงค์ครับ โอ้ตีเสมอได้สำเร็จครับ10 คนของทางชลบุรีเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับดูยกมาครับ สหรัฐแล้วปล่อยบอลตกตีเข่าทำทางนี้ก่อนนะครับเก็บบอลได้ แล้วจับมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นดีครับชานรงค์วิ่งสอดเข้ามา โอ้ทาง คิมินยอกเองเนี่ย อีกคือเหมือนจะทิ้งไปเลยนะครับไม่ออกมาพยายามจะ มาบล็อกอยู่ตรงจังหวะของชานรงค์ครับเหมือนจะปล่อยตัวแล้วก็ประมาทไม่ตามมาปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับ
คือใจไปเล็งแล้วว่าน่าจะล้ำหน้าแน่ครับเพราะเห็นยิงเข้ายังยกมือบอกผู้ช่วยผู้ตัดสินแต่เอาจริงเนี่ย
ใช่ครับ
พอมี VAR เนี่ยลูกนี้ต้องปล่อยเล่นจนจบไปแล้วครับแล้วพอเล่นจบกลายเป็นว่าไอ้ต้นทาง โอ้จุดเกิดเหตุดันไม่ล้ำหน้าครับโอ้งานเข้าเลยครับบุรีรัมย์ตอนนี้
เอาครับโอ้โห คราวนี้เนี่ยต้องเร่งแล้วครับ ดูว่าบุรีรัมย์จะเร่งขึ้นไหมหรือว่าชลบุรี10 คนจะมีทีเด็ดอีกไหมครับ